โจทย์ข้อที่สามอันนี้เขากำหนดให้ a b c นะคะเป็นจำนวนจริงนะคะที่ ทำให้เศษส่วนพหุนามตัวนี้นะ เศษส่วนพหุนามตัวนี้ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ ผลบวกของเศษส่วนพหุนามสองตัวนะคะแล้วก็ติดในรูปของ a b c ให้หา b ลบ a บวก สอง c ก็จากสิ่งที่โจทย์กำหนดนะพี่ก็ลอกมานะคะ เสร็จแล้วพี่ก็เอา x กำลังสามลบหนึ่ง คูณไปทั้งสมการนะคะ พี่ก็จะได้แบบนี้นะ เพราะว่า x กำลังสามลบหนึ่ง จะเท่ากับ x ลบหนึ่ง คูณกับ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าพี่เอา x กำลังสามลบหนึ่ง คูณทั้งสมการนี้ พี่ก็จะได้ สมการนี้ ทีนี้ การหาค่า a ค่า b ค่า c นะคะ ก็ใช้การแทนค่า x ที่ที่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่จะหาค่า a นะ พี่ก็จะอยากให้ a พจน์ตัวนี้หายไป พจน์สีฟ้าพจน์ที่วงสีฟ้าเนี่ยหายไป จะทำให้พจน์สีฟ้าหายไปพี่ก็ต้องแทน x ด้วยหนึ่งถูกไหม พี่เรียกว่า at x แล้วก็หนึ่ง ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเมื่อแทน x เป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นสามคูณหนึ่ง ลบห้าใช่ไหม ฝั่งขวาแทน x เป็นหนึ่งนะก็จะได้ สาม เอ ใช่ไหมคะ ก็แทนตรงนี้เป็นหนึ่งแทน x กำลังสองได้หนึ่งก็เป็นหนึ่ง แทน x เป็นหนึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง นะก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกกันสามครั้งเป็นสาม เป็น สาม เอ นะคะ พจน์ตัวขวามือก็จะหายไปเป็นศูนย์ ก็จะได้ออกมาฝั่งซ้ายจะออกมาเป็นสามลบห้าเป็นลบสอง มันก็ได้ a เป็นลบ สองส่วนสาม บอก a เป็นลบสองส่วนสามน้องดูสิ่งที่โจทย์ถามเนาะสังเกตนะ b ลบ a บวก สอง c ใช่ไหม ก็คือ b บวก สอง c ลบ a ลองสังเกตสัมประสิทธิ์ของ b มันจะเป็นครึ่งหนึ่งของสัมประสิทธิ์ของ c นะคะ เพราะฉะนั้นใน x ตัวนี้พี่ก็แทน x เป็นหนึ่งส่วนสอง ส่วน a เรารู้แล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นสามแล้วก็หนึ่งส่วนสองลบห้านะฝั่งซ้าย ฝั่งขวา a เป็นลบสองส่วนสามพี่แทนไปเลยนะฮะ แล้วก็หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองนะแทนในนี้ หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองเป็นหนึ่งส่วนสี่ นะ แทน x เป็นหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่ง บวกกับ หนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง นะ แล้วก็ b ส่วนสองบวกสี่ เนาะ สมการนี้ที่ใดมี x ที่แน่นแทนด้วยหนึ่งส่วนสอง คิดเลขออกมานะคะสามส่วนสองลบห้าก็เป็นลบเจ็ดส่วนสอง อันนี้ลบสองส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ บวกหนึ่งส่วนสอง ก็เป็นสามส่วนสี่แล้วก็บวกอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดส่วนสี่ นะคะ ดูนี้หนึ่งส่วนสอง ลบไปหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง นะแล้วก็ b ส่วนสอง บวกสี่ ที่มันน้อยพี่ก็จะ เคลียร์พื้นที่นิดหนึ่งเนาะ พี่จะย้าย a มาเรารู้ a แล้ว พี่จะย้ายลบเจ็ดส่วนสองไปฝั่งขวาแล้วก็พี่จะย้ายลบหนึ่งส่วนสองคูณ b ส่วนสองบวกสี่ไปฝั่งขวาไปสองฝั่งซ้ายนะ นี่จะเป็นหนึ่งส่วนสอง b ส่วนสองบวกสี่ อันนี้ก็จะเป็นลบเจ็ดส่วนหก นะ บวกเจ็ดส่วนสอง ลบเจ็ดส่วนหกบวกเจ็ดส่วนสองจะเป็นเจ็ดส่วนสาม เดี๋ยวพี่ก็เอาสองคูณตลอดนะคะพี่จะได้ b ส่วนสอง บวกสี่เท่ากับ สิบสี่ส่วนสามนะ แล้วก็เอาสองคูณอีกทีหนึ่งก็จะเป็น b บวก สอง c จะเป็นยี่สิบแปดส่วนสาม นะเพราะฉะนั้น b b บวก สอง c ก็จะเป็น ยี่สิบแปดส่วนสาม ลบกับ a a เป็นลบสองส่วนสาม ที่เลขออกมาก็จะได้เป็นสามสิบส่วนสามหรือว่าเป็นสิบ